Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 665 ความลับของโลกอมตะของพราหมณ์ แน่นอนว่าหยางฉีได้เริ่มรวบรวมผู้เชื่อและใช้พลังศรัทธาของพวกเขามานานแล้วซึ่งเป็นหนึ่งในพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดในสวรรค์และโลกซึ่งเป็นพรจากสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนในสมัยโบราณผู้นำสูงสุดได้รับพรเช่นนี้จากเทพเจ้านับไม่ถ้วนที่อยู่ใต้เขา พรจากกองทหารแห่งทวยเทพได้นำไปสู่การสร้างตราประทับแห่งกองพันแห่งพระเจ้าผนึกนั้นได้กระจัดกระจายไปในอดีตปัจจุบันและอนาคตเป็นผลให้ไม่สามารถรวมกันได้ในขณะนี้แน่นอนความเชื่อของพระเจ้ามีมากกว่าความเชื่อของคนมีชีวิตทั่วไป ยิ่งฐานการบ่มเพาะและจิตวิญญาณของผู้ที่เสนอศรัทธาแข็งแกร่งมากเท่าไหร่พลังก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นจึงสามารถจินตนาการได้ว่าการที่หยางฉีมีความเชื่อในเทพผู้คุ้มครองระดับที่สองนั้นมีประโยชน์เพียงใดในอนาคตการฝึกฝนของเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ นอกจากนี้ร่างโคลนสังหารอมตะของเขาจะได้รับประโยชน์จากพลังแห่งศรัทธาอันไร้ขอบเขตทำให้เขาสามารถควบคุมเหรียญตรำรถกอของราชาผู้สังหารอมตะได้มากขึ้นและผลักดันให้เขาเข้าใกล้จุดที่สามารถคืนชีพเจตจำนงของระดับราชาอมตะ ปฏิกิริยาเริ่มต้นของนักฆ่าที่ไม่ยอมแพ้ต่อแสงปราดที่ยิงมาทางเขาคือการต่อต้านมันบอกตามตรงว่าเขาเต็มไปด้วยแผนการอันแยบยลและกลอุบายอยู่แล้วและหวังว่าจะได้แก้แค้นในสักวันหนึ่งอย่างไรก็ตามเขาก็ตระหนักว่าเขาไม่มีทางเลือกในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่ขัดขืนแสงสว่างเข้ามาในตัวเขาและภายในชั่วพริบตาความคิดเรื่องการแก้แค้นของเขาก็จางหายไปและเขากลายเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง พระเจ้าของข้าเขาพูดและดูเหมือนว่าเขาจะได้รับ1 ใน 3,000 กฎพิเศษและกลายเป็นผู้เคร่งศาสนาเขาหมอบลงกับพื้นแล้วกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าต่อจากนี้ไปข้าจะอุทิศตนอย่างเต็มที่เพื่อท่านอและใช้ศรัทธาอย่างสูงสุดพรของเจ้าจะนำเกียรติมาสู่สิ่งสร้างทั้งหมดแม้ว่าข้าจะต้องสละชีวิตของตนเองข้าก็จะทำเพื่อให้น้ำพระทัยและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ให้ได้รับการปกป้องและคุ้มครอง ดีหยางฉีกล่าวพลางโบกมืออย่างไม่ใยดีเขากล่าวว่าไปยืนด้านข้างเดี๋ยวนี้หยางฉีรู้สึกได้ว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นต้องขอบคุณการมีผู้เชื่อใหม่ที่ทรงพลังนอกจากนี้เขาสามารถควบคุมความคิดของนักฆ่าทมิฬได้อย่างสมบูรณ์ชายผู้นี้จะทำอะไรก็ได้ที่หยางฉีต้องการโดยไม่ลังเลหรือขัดขืนแม้แต่น้อยเขาจะไปไกลถึงขนาดฆ่าตัวตาย สมบูรณ์แบบข้าสามารถส่งพลังศรัทธานี้ไปยังร่างโคลนสังหารอมตะของข้าซึ่งจะช่วยให้เขาควบคุมวิญญาณของราชาผู้สังหารอมตะเมื่อมันตื่นขึ้นเต็มที่มิฉะนั้นเจตจำนงของเขาอาจจะพยายามที่จะครอบครองข้าหยางฉีตระหนักดีว่าเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะไม่เหมือนผนึกกองทัพเทพแทนที่จะเป็นหายนะที่รอให้เกิดขึ้น นักฆ่าทมิฬหัวหน้าเผ่าราชินีดาบวิญญาณน้ำแข็งกล่าวตอนนี้เจ้าเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงของพี่ชายสหายเต๋าสีเหลืองทำไมเจ้าไม่บอกเราว่าจะหาพี่ชายคนที่สองของเจ้านักฆ่าแห่งเงามืดได้ที่ไหนเขาจำเป็นต้องถูกฆ่ามิฉะนั้นเขาจะกลายเป็นศัตรูที่แท้จริงของพี่ชายสหายเต๋าสีเหลืองและเขาจะเป็นอันตรายต่อเราและโลกอมตะของเรา นิกายดาบสังหารพระเจ้านั้นดำเนินการโดยพี่น้องสามคนมาโดยตลอดศิษย์พี่คนโตคือมือสังหาร พี่ชายคนที่สองคือนักฆ่าแห่งเงามืดซึ่งไม่ค่อยพบเห็นในที่สาธารณะในความเป็นจริงไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างไรก็ตามใครก็ตามที่ปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามคำสอนและกฎของนิกายเทพดาบสังหารจะต้องจบลงด้วยน้ำมือของเขาสำหรับนักฆ่าทมิฬเขาเป็นคนจัดการกิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่ ความจริงก็คือนักฆ่าแห่งเงามืดยังมีโครงสร้างพิเศษที่ทำให้เขาไม่อ่อนแอไปกว่ามือสังหารเขาเป็นผู้แทรกซึมและในขณะนี้เขาแฝงตัวอยู่ในโลกอมตะอันดับที่10เพื่อมุ่งสู่การเป็นเทพอวตารน่าเสียดายที่ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือโลกไหนและข้าก็ไม่มีทางติดต่อเขาได้ทำไมไม่ใช้ข้าเป็นเหยื่อล่อให้เขากลับมาที่นี่ จากนั้นเจ้าสามารถมีผู้แทรกซึมในฐานะผู้ศรัทธาที่แท้จริง หยางฉีพยักหน้านั่นฟังดูเป็นแผนการที่ดีเจ้าสามพี่น้องช่างเหลือเชื่อจริงๆพวกเจ้าคนหนึ่งเป็นนักฟันดาบและอีกคนเป็นผู้แทรกซึมดูเหมือนว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่ไม่มีกฎพิเศษพ่อแม่ของเจ้าต้องไม่เหมือนใครแน่ๆก็ได้รอพี่ชายคนที่สองของเจ้าอยู่ที่นี่เมื่อเขาติดต่อเจ้าข้าจะรู้ ในที่สุดข้าก็สามารถเพิ่มร่างของผู้แทรกซึมเข้าไปในคลังของข้าได้ เขาหันไปหาดาบที่17แล้วพูดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้ารับผิดชอบที่นี่ข้าจะสร้างทางเดินที่นำไปสู่ระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์เพื่อให้ผู้คนจากที่นั่นมาที่นี่เพื่อรับการฝึกอบรมเลือกสาวกที่ดีที่สุดและมีความสามารถมากที่สุดจากสมาคมจอมปราชญ์ จักรพรรดิสวรรค์ไททันมีขนาดเล็กและอ่อนแอเกินไปที่จะเติบโตได้อย่างแท้จริงแต่ปราชญ์ดาบสวรรค์นั้นแตกต่างออกไปนอกจากนี้นำทรัพยากรหรือกฎเวทมนต์จากที่นี่ที่เจ้าต้องการและส่งไปยังโลกเบื้องล่างเราจำเป็นต้องเริ่มสร้างพลังและกำลังสำรองเพื่อผลักดันระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ไปสู่ระดับของโลกอมตะ แน่นอนดาบที่17กล่าวไม่ต้องห่วงข้าจะจัดการทุกอย่างเองเพียงแค่อยู่ในปราชญ์ดาบสวรรค์ก็ได้ปรับปรุงพื้นฐานการบ่มเพาะของดาบที่17แล้วและเขาจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาฝึกฝนเทคนิคดาบที่ลึกซึ้งของเขาเขาจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ดีอย่างแน่นอน สำหรับหยางชีเขาแข็งแกร่งพอๆกับเทพอวตารอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะเปิดทางผ่านไปสู่โลกเบื้องล่าง เพื่อให้ระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ได้รับพลังและทรัพยากรจากโลกอมตะอันดับที่ 7 ทำให้กฎเวทมนต์แข็งแกร่งขึ้นดาวเคราะห์สีทองก่อตัวขึ้นทุกหนทุกแห่งในระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ซึ่งผู้ฝึกฝนแห่งเต๋าสามารถใช้เพื่อสร้างดาบบินและสมบัติวิเศษอื่นๆที่เป็นสิ่งของอมตะแต่กำเนิดซึ่งเต็มไปด้วยพลังปราณอมตะ สาวกจำนวนนับไม่ถ้วนของตระกูลหยางโห่ร้องและผู้นำเช่นหยางซานและพี่น้องร่วมสาบานของหยางชีอดไม่ได้ที่จะคิดถึงความรุ่งโรจน์ในอนาคตที่จะมาถึง ยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบโดยทางได้เปิดออกแล้วศิษย์พี่คนโตและคนอื่นๆจากสมาคมคงกระพันมาที่ปราชญ์ดาบสวรรค์และเริ่มรวบรวมทรัพยากร ในขณะเดียวกันหยางชีก็นำสมบัติวิเศษที่ได้มาจากป้อมปราการสวรรค์นรกและมอบให้พ่อของเขาเพื่อแจกจ่ายให้กับสมาคมจอมปราชญ์และตระกูลหยาง ด้วยการทำเช่นนั้นหยางซานจะสามารถป้องกันเทพเจ้าทั่วไปได้อย่างง่ายดายหรืออย่างน้อยก็หนีเอาชีวิตรอด ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นราชินีดาบวิญญาณน้ำแข็งดูแลกิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่และได้รับการสนับสนุนจากนักฆ่าทมิฬ หลายวันผ่านไปสาวกของระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ได้รับการฝึกฝนของพวกเขาและพวกเขาทั้งหมดก็แข็งแกร่งขึ้น เมื่อมาถึงจุดนี้ระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ได้มาถึงระดับที่ไม่ด้อยกว่าโลกอมตะ มีโลกอมตะอื่นๆอีกนับหมื่นหมื่นที่ยอมจำนนต่อปราชญ์ดาบสวรรค์และยังเป็นไปได้ที่จะรวบรวมทรัพยากรจากสถานที่เหล่านั้นเพื่อช่วยการเติบโตของระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ ก็อดเลิกและการก่อตัวของคาถาสนับสนุนระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์และมีธาตุที่เป็นอมตะซึ่งทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับช่องว่างสีเทาแกนหลักของมันคือสำนักจอมปราชญ์เมื่อถึงเวลาหยางฉีวางแผนที่จะให้ร่างโคลนสังหารที่เป็นอมตะของเขาส่งหยกในหินไปที่นั่นพร้อมกับความเป็นเทพเสมือนของเทพเจ้าระดับอารมณ์นับร้อยเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการผลักดันให้กลายเป็นโลกอมตะ อย่างไรก็ตามงานที่ดำเนินอยู่ไม่ต้องการการดูแลจากเขาพี่น้องในตระกูลและพี่น้องร่วมสาบานของเขาจะจัดการทั้งหมดและในกระบวนการนี้เป็นไปได้ว่าพวกเขาบางคนอาจกลายเป็นเทพเจ้า ข้าต้องกลับไปที่โลกอมตะของพราหมณ์เดิมทีข้าคิดว่าข้าสามารถโค่นสถานที่นี้ได้ด้วยตัวเองแต่จากสิ่งที่ผู้สร้างแรงบันดาลใจพูดดูเหมือนว่าสถานที่นั้นจะเป็นด่านหน้าของโลกอนาคตจริงๆต้องมีปรมาจารย์หลายคนซ่อนอยู่ในนั้น ข้าต้องระวังให้มากโลกอนาคตคืออารยธรรมที่ผสมผสานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ากับเต๋าแห่งอมตะและเทพเจ้าและนั่นนำไปสู่พลังที่น่าสะพรึงกลัว หยางฉีเบลอในการเคลื่อนไหวและออกจากปราชญ์ดาบสวรรค์ได้เวลาเริ่มไขความลับของโลกอมตะของพราหมณ์ ภารกิจของเขาคือการไปที่สวรรค์ของเหตุการณ์ที่สง่างามและขโมยเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์จากปรมาจารย์มังกรไฟเป็นเวลา2 ปีแล้วที่ภารกิจนั้นถูกส่งออกไปและไม่เพียงแต่หยางฉีจะทำสำเร็จเท่านั้นเขายังพิชิตโลกอมตะอันดับที่ 7 อีกด้วยมันเป็นพัฒนาการที่น่าตกใจอย่างยิ่งที่เขาไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ เมื่อมาถึงโลกอมตะของพราหมณ์เขาได้ปลอมตัวเป็นหูหยานเหมิงบุตรของพระพรหมอีกครั้ง เมื่อพิจารณาว่าเขาก้าวหน้าไปมากเพียงใดตั้งแต่จากไปมุมมองของเขาเกี่ยวกับโลกอมตะของพราหมณ์ก็แตกต่างออกไปเขาเห็นได้ว่าในใจกลางของสถาบันพราหมณ์มีทางเดินที่ปิดตายซึ่งเขารู้ว่านำไปสู่โลกอนาคต ตอนที่ 666 เส้นทางสู่อนาคต อย่างที่ข้าคาดไว้โลกอมตะของพราหมณ์เต็มไปด้วยความลับเกินกว่าใครจะคาดเดาได้เมื่อพิจารณาว่าสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจสร้างมันขึ้นมาข้าไม่สามารถประเมินสถานที่นี้ต่ำไปข้าคิดว่าสถานที่แรกที่ข้าควรเริ่มการสืบสวนคือรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจบางทีข้าอาจจะพบเงื่อนงบางอย่างที่จะนำข้าไปสู่ทิศทางของแม่ของข้าแม้ว่าข้าจะรู้สึกว่าสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจพาเธอไปยังโลกอนาคตก็ตาม การที่เขาได้พบกับผู้สร้างแรงบันดาลใจเป็นเรื่องบังเอิญที่จะพูดน้อยที่สุดหากไม่มีข้อมูลที่เขาได้รับระหว่างการเผชิญหน้าก็เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการเริ่มไขความลับของโลกอมตะของพราหมณ์ หวือ ขณะที่หยางฉีเดินทางต่อไปเขานึกถึงข้อเท็จจริงที่ว่ายังมีเวลาเหลืออีกประมาณ1 ปีก่อนที่จะถึงเวลาที่จะต้องรายงานภารกิจของเขาให้เสร็จสิ้นนั่นเป็นเวลาที่เขาต้องเรียนรู้ทุกสิ่งที่ทำได้และคิดแผนใหม่ด้วยท้ายที่สุดเมื่อถึงเวลาส่งภารกิจตัวตนของเขาในฐานะฮูหยานเหมิงก็จะไร้ประโยชน์ เหตุใดโลกอมตะของพราหมณ์จึงเปลี่ยนกำหนดเวลาภารกิจจากปกติ100 ปีเหลือเพียง3 ปีมันเป็นความแตกต่างที่น่าทึ่งจริงๆพวกเขาคาดหวังให้บุตรแห่งพรหมทำภารกิจให้สำเร็จได้อย่างไร ไม่ว่าในกรณีใดตอนนี้ข้ามีเวลา1 ปีในการพยายามที่จะได้รับกฎที่มีลักษณะเฉพาะมากขึ้นตัวอย่างเช่นมีพรหมที่ปราดเปรื่องผู้ทรงเลื่อนสวรรค์และบุตรชั้นยอดของพรหมคือพรหมไหมสะท้อนผู้เป็นพุทธะด้วยร่างของพวกเขาข้าสามารถก้าวหน้าไปสู่ระดับเทพเจ้าได้อย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเขาสนใจเป็นพิเศษในวิชาธรรมนูญ ในฐานะบุตรแห่งพรหมมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะผ่านแม่น้ำพรามและเข้าไปในส่วนลึกของโลกอมตะขณะที่เขาทำเช่นนั้นเขาสังเกตเห็นพลังที่จับต้องไม่ได้กำลังปั่นป่วนซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ทำลายล้างธรรมดาไม่สามารถตรวจจับได้มันเกือบจะเหมือนกับว่าพลังปราณที่สำคัญและกฎเวทมนต์ในพื้นที่กำลังเดือดปุดๆแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้เฒ่าแห่งเทพเจ้าเท่านั้นที่จะสังเกตเห็น เป็นหลักฐานว่าโลกอมตะนี้กำลังจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันมีพลังปราณทำลายล้างก่อตัวขึ้นในส่วนลึกของสถาบันพราหมณ์ ข้าพนันได้เลยว่าโลกอมตะของพราหมณ์กำลังจะกลายเป็นโลกอมตะอันดับ6หรือ7เมื่อเขาจดจ่อกับเครื่องรางของขลังที่เป็นสถาบันพราหมณ์เขารู้สึกได้ถึงทางเดินที่มันถูกผนึกและรู้ว่ามันทรงพลังมากหากเขาเปิดมันออกเขาจะถูกทำลาย เป็นไปได้ไหมว่าพลังจากโลกอนาคตที่จะขับเคลื่อนโลกอมตะของพราหมณ์ไปสู่อันดับที่สูงขึ้นอาจจะปกติแล้วการเดินทางจากอนาคตมายังปัจจุบันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่โลกในอนาคตได้รวมเป็นหนึ่งแล้วและผู้นำของมันก็เหมือนกับข้า บุคคลที่มีตราประทับแห่งกองทัพเทพเจ้าและไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะเป็นใครความสามารถอันสูงส่งของพวกเขานั้นเหนือกว่าข้าอย่างมากความพยายามทั้งหมดเพื่อสร้างฐานที่มั่นในปัจจุบันขยายอิทธิพลและอาณาเขตต้องเป็นความพยายามในการค้นหาผนึกกองทัพเทพของข้าเพื่อตามหาข้า มันสมเหตุสมผลแล้วว่าทำไมโลกในอนาคตจึงเลือกโลกอมตะของพราหมณ์เป็นฐานที่มั่นแทนที่จะเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าต้องมีคนทำนายว่าผนึกกองทัพเทพจะปรากฏในอาณาเขตของสวรรค์ของจักรพรรดิไททันและโดยเฉพาะระบบดาวเคราะห์ของจักรพรรดิไททันบางทีพวกเขาอาจจำกัดตำแหน่งให้แคบลงไปจนถึงทวีปมรกตแม้ว่านั่นจะดูไม่น่าเป็นไปได้ก็ตาม ภัยพิบัติจากอนาคตน่าจะจบลงที่หยางฉีเอง ข้าไม่สามารถปล่อยให้ทางเดินนี้ยังคงอยู่ตอนนี้พวกเขาแค่ส่งกำลังแต่ต่อไปจะเป็นทรัพยากรและหลังจากนั้นก็กองทัพถ้าพวกเขาส่งปรมาจารย์จากอนาคตมาตามหาข้าข้าจะอยู่ได้นานแค่ไหน ที่กล่าวว่าบางทีข้าสามารถใช้เส้นทางเพื่อไปยังโลกอนาคตด้วยตัวข้าเองข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือใครก็ตามที่มีผนึกกองทัพเทพที่นั่นจะรู้สึกถึงข้าข้าต้องหาวิธีปกปิดออร่าของมัน วิธีเดียวที่เป็นไปได้คือหาเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะให้ครบทั้ง9หรืออย่างน้อยที่สุดก็6คน จิตใจของหยางฉีทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ได้รับการหล่อลื่นอย่างดีในขณะที่เขาพิจารณาแผนการและความเป็นไปได้ทุกประเภท ทันทีที่มาถึงเขาก็พบฮูลาตู นายท่านในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วเจ้าข้าปรมาจารย์มังกรไฟและรับเครื่องรางของขลังเหล่านั้นหรือไม่ ยังเหลือเวลาอีก1 ปีสำหรับภารกิจซึ่งมีเวลาไม่มากบรรยากาศที่นี่ในสถาบันพราหมณ์ตึงเครียดมากผู้คนกำลังพูดว่ารัฐสภาของผู้อาวุโสและปรมาจารย์เทพเจ้ากำลังอยู่ในระหว่างการประชุมเตรียมที่จะผลักดันโลกอมตะของเราไปสู่ระดับที่สูงขึ้นข้ารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ใช่ข้าปรมาจารย์มังกรไฟและข้าก็ทำอย่างอื่นสำเร็จเช่นกันแม้ว่าจะไม่เกี่ยวกับเจ้าก็ตามมุ่งหน้าสู่สถาบันพราหมณ์กันเถอะเจ้าไม่ได้บอกว่ามีรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจที่นั่นเหรอ ถูกต้องแล้วท่านผู้นำรูปลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจอยู่ในวิหารที่ไม่รู้จักที่จริงแล้วมีรูปลักษณ์เหมือนสวรรค์ของปรมาจารย์ชั้นนำหลายคนที่นั่นรวมถึงผู้อาวุโสผู้ก่อตั้งทั้งหมดด้วย ลูกหลานของพระพรหมสามารถไปที่นั่นเพื่อบูชาและรับแรงบันดาลใจจากรูปปั้นและบางครั้งก็ให้พรหากปรมาจารย์ผู้หนึ่งให้ความกรุณาต่อบุตรคนใดคนหนึ่งของพรหมพลังเทพเจ้าที่ทิ้งไว้ในรูปปั้นสามารถให้รางวัลแก่พวกเขาได้ตัวอย่างเช่นพรหมไหมสะท้อนเคยได้รับสมบัติเทพจากเทวรูปองค์หนึ่ง ขณะที่พวกเขาเดินไปด้วยกันที่สถาบันพราหมณ์หยางฉีรู้สึกมากกว่าที่เคยว่ามีพลังมหาศาลกำลังเดือดปุดอยู่ใต้ฝ่าเท้ามันน่ากลัวมากทำให้รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนขอบภูเขาไฟ นี่คือพลังเทพเจ้าที่ถูกผนึกไว้ของโลกอนาคตสถานที่ซึ่งรวมโลกอมตะนับพันล้านล้านเข้าเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งปกครองโดยผู้ที่มีตราประทับแห่งกองทัพเทพเจ้าความจริงที่ว่ากองกำลังดังกล่าวมาจากผนึกกองทัพเทพของเขาเองทำให้หยางฉีสั่นสถาน ข้าจะไม่แปลกใจถ้ามีปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งคนอื่นๆที่เป็นคนในอนาคตด้วยหยางฉีคิดจะว่าไปแล้วชายหนุ่มในชุดเหลืองก็มาจากอนาคตเช่นกันและเขาก็เป็นเพียงคนธรรมดาที่บังเอิญเดินทางมายังช่วงเวลานี้ ไม่นานนักฮูลาตูและเขาก็มาถึงหน้าวิหารนิรนาม บุตรแห่งพระพรหมมาและไปบางคนมีกำลังใจสูงเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้วแม้ว่าจะผ่านไปเพียง2 ปีคนอื่นทำหน้าบึ้งจนน้ำตาไหลพวกเขายังปฏิบัติภารกิจไม่เสร็จและเห็นได้ชัดว่ากลับมาที่สถาบันโดยหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นและยังมีบุตรของพระพรหมคนอื่นๆที่ดูเหมือนจะเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในข้อมูลลับเดินไปมาด้วยรอยยิ้มลึกลับบนใบหน้าของพวกเขา ผู้อาวุโสบางคนดูยุ่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนหลายคนกลับมาจากสถานที่ห่างไกลพร้อมกับการส่งมอบวัสดุที่ถูกส่งไปยังส่วนลึกของสถาบันพราหมณ์ บรรยากาศตึงเครียดมากและมองเห็นเครื่องจักรสงครามได้ทุกที่ แม้แต่คนโง่เขลาที่สุดก็สามารถบอกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังดำเนินอยู่อย่างไรก็ตามในขณะที่หลายคนคิดว่าทั้งหมดนั้นมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงโลกอมตะแต่หยางฉีก็รู้ว่าความจริงนั้นซับซ้อนกว่านั้นบางทีโลกอมตะของพราหมณ์อาจขึ้นไปถึงอันดับที่10หรือมากกว่านั้นแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงคือการอนุญาตให้กองทัพแห่งอนาคตมาถึง แม้แต่กองทัพของคนธรรมดาที่เดินทางมายังปัจจุบันจากอนาคตก็ยังได้รับพลังมาโดยกระบวนการนี้และลงเอยด้วยการเป็นบุคคลจากอนาคตที่มีความกล้าหาญในการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวและไม่มีทางที่โลกอนาคตจะส่งกองทัพสามัญชนมาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะส่งกองกำลังปราบปราม ขอบคุณความทรงจำของชายหนุ่มในชุดเหลืองหยางฉีรู้ว่าโลกในอนาคตมีกองทัพที่เต็มไปด้วยเทพเจ้าในขั้นที่9ผู้คนที่ใกล้เคียงกับการอยู่ในกองทัพของทวยเทพ นานมาแล้วที่ลูกหลานของพระพรหมมาที่วิหารนิรนามด้วยความหวังว่าจะได้รับความโปรดปรานจากรูปเคารพจากสวรรค์ที่นั่นเป็นความจริงยิ่งกว่านั้นเมื่อพิจารณาว่าบุตรแห่งพระพรหมมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จมากมายเพียงใด มันเป็นกรณีของการกอดเท้าของพระพุทธเจ้าในเวลาที่ต้องการเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น ขณะที่หยางฉีและฮูลาตูเตรียมที่จะเข้าไปพวกเขาเห็นพรหมผู้ปราดเปรื่องเดินออกมาพวกเขาจ้องตากันและพรหมที่ปราดเปรื่องก็ยิ้มอย่างโหดร้าย ก็ถ้าไม่ใช่ฮูลาตูและฮูหยานเหมิงพวกสวะสองคนนี้เจ้าสองคนกำลังรีบอยู่แน่ๆยังไม่จบภารกิจใช่ไหมถึงมาขอความช่วยเหลือจากปรมาจารย์น่าเศร้าที่อุปมาของพระเจ้าจะไม่ให้ความช่วยเหลือเจ้าแม้แต่น้อย ฮูลาตูหัวเราะอย่างเย็นชาไม่ต้องกังวลข้าอยากเอาชนะเจ้ามานานแล้ว แต่โชคดีสำหรับเจ้าเราอยู่ที่นี่ในวิหารนิรนามต่อหน้าเทพเจ้าคงจะไม่ดีหากมาสร้างปัญหาที่นี่ หลังจากที่เราส่งมอบงานเผยแผ่ในปีหน้าข้าสามารถสอนบทเรียนให้เจ้าได้ พรหมที่ปราดเปรื่องตะคอกเจ้าแค่รอจนกว่าเจ้าจะออกจากวิหารข้าจะทำให้นายตายให้ได้ แม้แต่เขาก็ยังไม่กล้าก่อปัญหาในวิหารนิรนามแม้ว่าปกติแล้วเขาจะท้าทายแม้แต่ผู้อาวุโสของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายแต่เขาก็ไม่กล้าเสี่ยงต่อความโกรธของผู้เฒ่าในอดีตมีบุตรแห่งพรหมที่เริ่มต่อสู้ในวิหารนิรนามแต่ถูกระเบิดเป็นเถ้าถ่านด้วยความโกรธแค้นของเทวรูป โดยไม่พูดอะไรอีกพรหมที่ปราดเปรื่องก็สะกดรอยตามไป สำหรับหยางฉีดวงตาของเขาเป็นประกายเมื่อเขามองเขาจากไปเห็นได้ชัดว่าไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้ผู้เคลื่อนสวรรค์หลุดมือไปได้ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ